สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ แม่เทนเทนจะมาแนะนำเพื่อนๆ ปลูกตอเปเรสเกีย ไว้สำหรับใช้กราฟเมล็ดแคนตัส หรือจะขยายพันธุ์เพื่อตัดขายเป็นรายได้เสริมก็ย่อมได้นะคะ สำหรับตอเปเรสเกียนั้น นิยมนำมาใช้สำหรับกราฟเมล็ดแคนตัส เพื่อเร่งการเจริญเติบโตของแคนตัสนั่นเองค่ะ ซึ่งหากเราจะรอให้เมล็ดแคนตัสโตแบบปกตินะคะ อาจจะใช้เวลาเป็นปีเลยค่ะ แต่ถ้ากราฟด้วยตอเปเรสเกียจะใช้เวลาไม่นาน เราก็อาจจะได้เห็นดอกแคนตัสได้นะคะ วิธีตัดตอเปเรสเกียก็ให้เราเลือกตัดยอดที่อวบๆค่ะ ความยาวประมาณ 5-7 นิ้ว แนะนำให้ใช้มือจับรวบตรงยอดใบนะคะ แล้วใช้กรรไกรตัดเลยค่ะ หรืออีกวิธีหนึ่งจะใช้ฟอร์เซปเป็นตัวจับก้านตอก่อนตัดก็ย่อมได้นะคะ เวลาตัดเพื่อนๆระวังหนามของตอเปเรสเกียให้มากๆด้วยนะคะ หนามจะอยู่ตรงบริเวณโคนใบ ถ้าไม่สังเกตดีๆ จะคิดว่าเป็นตอที่ไม่มีหนาม เพราะหนามของตอเปเรสเกียจะเล็กมากๆค่ะ เวลาตำเข้าไปในมือเราจะเจ็บปวดมาก แล้วก็เอาออกยากมากด้วยนะคะ สำหรับการปลูกตอเปเรสเกียนั้นก็ง่ายแสนง่ายเลยค่ะ มาดูกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับดินปลูกตอเปเรสเกียนะคะ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรค่ะ ใช้เพียงดินปลูกต้นไม้ทั่วไปได้เลยค่ะ ผสมกับมูลสัตว์เล็กน้อยค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราคลุกเคล้าให้เข้ากัน เพียงเท่านี้เราก็ได้ดินสำหรับปลูกตอเปเรสเกียแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายมากๆ ไม่ได้ยุ่งยากอะไร จากนั้นนะคะ ให้เราเตรียมกระถางค่ะ แล้วก็โรยด้วยกาบมะพร้าวสับที่ก้นกระถางเล็กน้อยค่ะ สำหรับการโรยกาบมะพร้าวสับนั้นนะคะ ก็เพื่อไม่ให้ดินปลูกของเราอะค่ะ ร่วงลงไปในรูก้นกระถางนั่นเองค่ะ และออสโมโคสค่ะ ใส่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นก็พอนะคะ เป็นปุ๋ยละลายช้า 3 เดือนใส่ครั้งค่ะ และเพื่อป้องกันแมลงนะคะ เราจะใส่สตาร์เกิลจีตามไปอีกนิดหน่อยค่ะ สำหรับวิธีการลงปลูกในกระถางแบบนี้นะคะ แม่เทนเทนจะเตรียมเอาไว้สำหรับกราฟเมล็ดแคนตัสค่ะ เพื่อนๆเห็นหนามตรงบริเวณโคนใบไหมคะ เนี่ยแหละค่ะ หนามมันจะเล็กมาก ถ้าไม่สังเกตดีๆ มันจะตำมือเรานะคะ จากนั้นให้เรา ริดใบที่โคนกิ่งออกสักนิดนึงค่ะ เพื่อเวลาที่เรานำไปปักชำแล้วต้นมันจะได้ไม่โอนเอ็นเอียงไปทางไหนทางหนึ่งค่ะ ปักลงไปเลยนะคะ ใช้มือ จับตรงบริเวณยอดใบไว้นะคะ และใช้ฟอร์เซปจิ้มลงไปเลยค่ะ ถ้าดินมันน้อยไปก็สามารถเติมดินเพิ่มไปได้นะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเต็มกระถาง กระถางหนึ่งก็จะสักประมาณ 2 กิ่ง 3 กิ่งได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แต่ถ้าปักชำเพื่อขยายพันธุ์ไว้สำหรับ ตัดขายเป็นรายได้เสริมนะคะ หรือจะเก็บไว้เพื่อใช้กราฟเมล็ดแคนตัส แม่เทนเทนจะปักชำกับถุงดำค่ะ โดยปักไปถุงละประมาณ 5-6 กิ่งเลยนะคะ ตอเปเรสเกียนะคะ เป็นตอที่ปลูกง่ายมากๆเลยค่ะ ยิ่งเราขยันขยายพันธุ์นะคะ เราก็จะมีตอเปเรสเกียไว้สำหรับใช้เพื่อกราฟเมล็ดแคนตัส ถ้ามีเหลือมากๆ ก็สามารถนำมาขายเป็นรายได้เสริมได้ด้วยนะคะ จึงอยากมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ให้ขยายพันธุ์ตอเปเรสเกียเอาไว้มากๆค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เรารดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ แล้วนำไปวางในที่ร่มรำไรก่อน สักประมาณ 7 วันรอรากมา เราก็สามารถนำออกแดดได้เลยค่ะ ตอเปเรสเกียนั้นนะคะ ชอบน้ำมาก ยิ่งน้ำบ่อยๆ จะงามและโตไวมากๆเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆมือใหม่หลายๆท่านนะคะ อาจจะยังงงว่าตอเปเรสเกียมันกราฟเมล็ดกับแคนตัสมีลักษณะเป็นอย่างไร อันนี้เป็นตัวอย่างที่แม่เทนเทนได้ลองกราฟเมล็ดแคนตัสค่ะ กับตอเปเรสเกีย เห็นไหมคะ ไม่นานเราก็จะได้เห็นดอก หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ หากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่เทนเทนด้วยนะคะ